เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันนะ ฮะ ทำอะไร
เปลี่ยนแบตครับ
เปลี่ยนแบต ทำอะไรนี่ พี่นนท์
ไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วทำอะไรกันทำไม ซ่อมรถอะไรกันดึกดื่นนี่ ฮะ
ทำรถเอาไปขับครับ
ทำรถเอาไปขับ เอาให้ใครขับนี่
ให้นมครับ
นบ อ๋อ เอาแล้วทำไมได้เอาให้นบไปขับคันเนี้ย
ไม่มีรถขับ
ฮะ
ไม่มีรถขับ
ไปเรียน
คันไหน อืมเงียบเงียบหน่อยเสียงดังแทะ กำลังทำคลิปอยู่โอ้แม่นี่ เอาแล้วตกลงไอ้คันนั้นไม่เสร็จเหรอ ฮะ
ไม่เสร็จครับ
นบวันนี้วิ่งได้กี่เที่ยว
ได้ สิบเก้ายี่สิบครับ
สิบเก้ายี่สิบ
ประมาณนี้
สิบเก้าบวกยี่สิบสามสิบเก้าเที่ยวเฮ้ย
อ๋อ
ประมาณสิบเก้าเที่ยวยี่สิบเที่ยว
ได้เยอะเว้ย
ได้โอไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ จมไหมวันนี้จมไหม จมไหม
ไม่ครับ
ไม่จม โอ้ นี่ไปขับรถแทนพี่นนท์ ให้พี่นนท์มาซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้ครับ โอ้ได้คันนี้ไปนี่เดี๋ยว สาวมองตึมเลยนะเนี่ย ฮะนบ
ใส่หมวกกันน็อกด้วยขี่มอไซค์ ไม่ต้องเร็วไม่ต้องซิ่ง
ได้คันแรงไปได้นี่ ได้คันแรงไปเลยอ่ะ
เป็นห่วงดิ
ฮะ
ขี่มอไซค์อ่ะเป็นห่วงดิ
นี่
อืมจริงๆนะ
เสียงเดิมมันนี่หรือว่าท่อดัง
ลืมไม่ได้
ฮะ
ลืมไม่ได้
เป็นไร
รถมันทำเครื่อง
อ๋อท่อดังบ่
ครับ
นี่ไม่โดนตำรวจจับบ่ทีนี้ ฮะ
ไม่น่ารอด
พี่นพ
ไม่น่ารอด
ไม่โดนครับ
ไม่โดนบ่
ถ้าเป็นนักเรียนขับไปเรียน
พี่ชายบอกไม่น่ารอด
ฮะ
ถ้าเป็นนักเรียนขับไปเรียน
อ๋อนักเรียนตำรวจไม่จับนี่
ครับ
ถ้าตำรวจจับบอกว่าเป็นลูกเอ่อดำซิงดินด่วนเด้อ
อืม
เข้าใจไหม รู้จักไหมเนี่ยพ่อผมเนี่ยเปิดให้ดูเลยนี่
ใหญ่จนเนาะ
อืม
เออ พ่อผมใหญ่นะ
เปิดให้ตำรวจดูเลยนี่พ่อผมนี่
เออ
นี่คนนี้เป็นพ่อผมบอกงี้เลย
อืม ไปเรียกพ่อเองมาจ่ายค่าปรับสิ
<laughs> ไหนมันดังแค่ไหน
ไปเรียกพ่อเองมาจ่ายค่าปรับสิ
เบิ้ลหน่อยดิ ดังไหม
ถ้าไม่ขับให้ดังมันก็ไม่ดัง
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้างนี่
ทำ
ฮะ
ทำเปลี่ยนลูกสูบใหม่ครับ
เป็นลูกสูบใหม่
ครับ แล้วก็ไปจูนเก็บใหม่
แล้ว พี่นพเอาไปใช้นี่มันจะใช้ได้นานไหม หืม
รับประกันว่านาน
รับประกันอีกแล้ว นพอย่าไปบิดแข่งกันนะเว้ย
อย่าให้เพื่อนขับเด้อ
อืม อย่าให้ใครขับนะ เดี๋ยวเสีย
เว้ยเขา
ไหนสตาร์ทมือได้ไหมนี่
เขาขอแหละเขาขอลองหน่อยวะ
แน่นอน
ไม่ได้ครับ
เนี่ย เขาขอลองหน่อยวะ
ฮะ
เดี๋ยวเพื่อน
เอาสตาร์ทดูดิ
เขาเขาขอลองหน่อยวะขอลองขับหน่อยวะเพื่อนขอจะกล้าปฏิเสธไหม
อ๋อทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
น้ำมันหนา
โอ้ รถซิ่งเลยนะนี่ กินน้ำมันไหมนี่
อันนี้ประหยัด
ฮะ
ประหยัด
ประหยัดบ่
ครับ
ไหนไฟใช้ได้ไหมเปิดไฟดูดิ ไฟหน้าเลย โอ้ เดี๋ยวเลยเว้ย นี่ โอ้ยฟังแค่เสียงเดินเบาเดินหอบก็ กินขาดแล้ว <laughs> เอออย่าไปเบิ้ลในโรงเรียนเด้อ เอานนท์ในอีกคันหนึ่งอะ ฮะ
บ้านละหอบครับ
คันอันนี้คัน อันนี้คันเก่าใช่ไหม
ครับ
ไอ้คันที่ทำใหม่อยู่บ้านละหอง
ครับ
ขี่ได้ไหมนะ
ได้ แต่นั่นมากินน้ำมัน
อ๋อนั่นกินน้ำมัน นี่ อันนี้คือมาเอาคันนี้ไปใช้ครับ ปกติขับรถกระบะไปโรงเรียนมานนบ
ครับ
เอ้ยได้ข่าวว่าไปทำอะไรมาฮะ ฮะ นบ
ขับรถเพื่อนยกล้อ
รถอะไร
รถมอไซค์
ไม่รถกระบะนี่แหละ รถกระบะน่ะ
ก็ จอด
แล้วใครไปเบิ้ลน่ะ
เพื่อนเบิ้ล
ฮะ
เพื่อนเบิ้ล
นี่
แล้วก็ไม่ไม่ขับไปแล้ว
เออ
ไม่ไม่ชนะเติมน้ำมัน
ไม่ชนะเติมน้ำมัน
ครับ
อันนี้อย่าให้เพื่อนขี่เด้อ
ไม่ให้ขี่แล้ว
เออ เดี๋ยวเพื่อนขี่ขี่เดี๋ยวมันแรงเดี๋ยวมันบิดพังอีก ไปเอาขึ้นรถไว้
ล้าง
ไปไหน
ล้าง
ไปล้าง
เดี๋ยวจะบอกวิธีล้างเพราะถ้าน้ำจะล้างไม่ดีน้ำมันจะเข้าเครื่อง
นี่ โอ้ ได้คันเท่ไปเลยนี่ นี่ก็คุณเม่มาแต่เช้าเลยครับ พาพี่นพมาเอามอเตอร์ไซค์ <laughs> สรุปแล้วคันที่เอามาทำก็ยังไม่เสร็จโอ้นี่เพิ่งมาบ่นนท์
ครับ
มาเมื่อไหร่นี่
เมื่อเช้า
โอ้ ของคันไหน
นกเนาะ
ของของฟีโน่
ปรับของพี่น้อง
โอ้ อะไรมาแล้ว ทำไม่ทันครับเพราะว่าพี่นนท์ พี่นนท์ไปทำงานครับทำงานอยู่ไซต์งานคาราบาว เฮ้ย ได้กี่บาทวันเนี้ย
ครับ
ได้กี่บาท
ไหน
เห็นเล่น ปอกเด้งอยู่ ฮะ
ราชบาทเรา
ไม่ได้สักบาทหรอ เห็นกดนั่งกดโทรศัพท์เงียบเลย ไอเราว่ามันดูอะไรวะ ที่ไหนได้มันเล่นไพ่ เล่นเกมไพ่นะ เอาคันนี้ไปใช้ก่อนครับ เพราะว่าคันนั้นไม่มีเวลาทำ นี่ โอ้ เอฟ วัน วันวันไม่ว่าง ตะเกียงนี่มันไม่สวยดินี่ นนพ่นสีขาวดิ
ครับ สีขาว ให้ คุณจะฉีด
ไหนล้างแบบไหน
เนี่ยจะฉีดน้ำให้มันเข้า เข้าตามตัวนี้เลย เพราะว่ารถมันไม่ได้ใส่กรองมันดูดสด เดี๋ยวน้ำมัน
โอ้อันนี้ไม่ได้ใส่กองเหรอ
ไม่ได้ใส่ครับ
กองแห้งล่ะ
ไม่ได้ใส่ครับ
เอา
อากาศไม่พอ
ใส่กองแห้งไม่ได้ โอ้ มันขี่ทางฝุ่นไม่ได้นะเนี่ย
ขี่ได้
ฮะ
ขี่ได้
โอ้ดูดสดเลยเหรอ
ครับ
อืม ไม่ถ้าใส่ใส่กองแห้งใหญ่ๆไม่ได้เหรอ ลองยัง
มัน มันไม่พอ
มันไม่พอแบบไหน
มันวอดมันสะดุด
มันสะดุด
มันจูนไม่ลง
อ๋อ คือต้องเปลือยอย่างเดียวเลย
ครับต้องเปื่อย
เอาแล้วถ้าเราใส่ใส่กองแล้วเราไม่ต้องใส่ตัว ตัวฟองน้ำอ่ะได้ไหม
อันนี้มันเป็น มันใส่กรองเดิมไม่ได้แล้วมันเป็นเรือนใหญ่แล้ว
บอ
เรือนของ ซี บี อาร์
อืม
แล้วมันติดไปหมดเลยต้องตัดกรองตัดอะไร
ติดหมดเลย
ครับ
อืม
ใส่กรองแห้งก็ไม่ได้
ไม่มีกอง ต้องระวังเรื่องฝุ่นนะครับ แล้วที่บ้านเรามีถนนลาดยางอยู่หรอก เนาะ เนาะ
ตรงนี้
จะขี่แรงเด้อ
เนี่ยลองเนี่ย แต่มันก็เข้าได้แต่ว่าอย่าให้มันอย่าอย่าไป อันนี้อ่ะอย่าไปเน้นอ่ะ
เออจำไว้เวลาล้างอ่ะ
หรือว่าก็ล้างพวกน้ำแรงๆไม่ได้
ได้ถ้า น้ำพวกเครื่องอัดฉีดได้อัดฉีดมันได้
ไม่ ไม่จำเป็นต้องล้างน้ำแรงหรอก เอาผ้าถูถูถูก็ฉีดนิดหน่อยก็พอแล้ว
ขนาด
ล้างอัดฉีดไม่ได้หรอกอย่าไปยิง
ตรงเนี้ยเนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องอัดฉีดหรอกมอเตอร์ไซค์อ่ะ สายยางฉีดฉีดฉีดถูเอา ก็พอแล้ว โอ้ วัยรุ่น โอเคครับ ไป หากินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว วันนี้ก็นอนนี่แหละครับแม่ก็นอนนี่ลุกกลับตอนเช้า เราเอาข้าวมายัง ตักข้าวมาไป เราไปตักข้าว หลับฝันดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม